บูล็อกนิโอโกอิ 298 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Alone Together หรือแปลไทยเลยคือ โดดเดี่ยวด้วยกัน นางิที่ได้วัฒนาการจากแกนกลางของตัวเอง ความไม่สมบูรณ์ของอัจฉริยะนั้นกำลังบานสะพรั่ง ภาพของมังงะได้ตัดมาหานางิตัวของนางิเนี่ยก็ได้พูดกับเลโอออกมา นายไม่ต้องสมอได้กับฉันอีกแล้ว และฉันเองก็จะไม่สมอได้กับนายด้วยเช่นกัน เลโอ ฉันจะชนะโดยที่ไม่มีนาย สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของเลโอที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับเหงื่อตก นางิเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆคือนายในตอนนี้กำลังเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถทำประตูในประตูถัดไปได้แล้วก็บางทีแล้วพวกเรา และจากนั้นนางงี้ก็ได้พูดแทรกขึ้นมา สิ่งที่นายได้พูดมาตะกี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าเราเลยสักนิด เพราะว่าจากนี้ตัวฉันจะฉายเดี่ยวจนจบเกม เพราะเหมือนประตูตะกี้ตัวนายนะก็ได้รับการการันตีในการอยู่รอดของบูล็อกแล้ว ถูกไหมล่ะ เลโอที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบแบบก้ำๆกลืนๆ คือ ก็ใช่ แต่ว่านะนางงี้ถ้าเกิดนายลอง combo กับฉันดูอีกครั้งแล้วก็ แต่ว่าถึงแบบนั้นนางงี้เนี่ยก็ได้ปฏิเสธ พอได้แล้วเลโอการเล่นแบบนั้นน่ะฉันจะไม่เล่นอีกแล้ว เพราะว่าตราบใดที่ฉันยังรับลูกส่งจากนาย หรือว่าคอยเล่นกับนายอยู่ ตัวฉันน่ะจะต้องคอยพึ่งพานาย ในตอนนี้ตัวฉันน่ะเข้าใจแล้ว ฟุตบอลแบบนั้นน่ะมันคงไม่สามารถทำให้เรา กลายเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกได้อยู่แล้ว และเหมือนว่าจะมีเพียงแค่นายที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่ากับฉันน่ะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วฉันเองก็ต้องทำแบบเดียวกัน เลโอ ตอนนี้นะเป็นครั้งแรกที่ฉันเริ่มกลัว เพราะว่าตัวฉันจะไม่มีนายอยู่ที่นี่อีกแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของเลโอที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้เศร้า และจากนั้นการแข่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง FC บาชาในตอนนี้นั้นกำลังจับบอล และจากนั้นลูกบอลเนี่ยก็ได้ตกมาหาขาของบาจิระ วินาทีนั้นเองที่ตัวของเลโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวก่อนนายงี้ คือว่าฉันน่ะอยากจะ แล้วจากนั้นภาพของงานก็ได้ตัดมาหานางงี้ที่นางงี้นั้นกำลังพุ่งไปหาลูก ลุยกันเลยตัวฉัน ฉันจะเปลี่ยนความกลัวนี้ให้กลายเป็น ไฟในตัว สิ้นสุดความคิดนั้นนางงี้ก็ได้พุ่งตรงไปกระโดดแย่งบอลกลางอากาศทำให้ในตอนนี้บาจิระที่ได้เห็นเนี่ยถึงก็งง หมอนั่นกระโดดได้สูงจัด และจากนั้นนางงี้เนี่ยก็ได้ส่งบอลไปหาอาจิ แล้วจากนั้นตัวเราจะสู้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอาจิ เซชิโร่ในตอนนี้นายน่ะต่อสู้ด้วยความคิดของตัวเองแล้วงั้นสินะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุยกันเลย จากนั้นตัวของอาจิกับนางงี้เนี่ยก็เริ่มในการต่อบอล1-2กัน จากนั้นพวกเขาก็ได้ส่งบอลหาจิงอิริ จิงอิริที่รับลูกเนี่ยก็ได้พูดออกมา ได้ถ้าอย่างนั้นเรามาโจมตีอย่างรวดเร็ว นางงี้ที่กำลังวิ่งขึ้นแดนหน้าเนี่ยก็ได้คิดในใจ เลโอในตอนนี้ไม่อยู่ข้างเราแล้ว เราจะไม่สามารถเล่นบอลกับเลโอได้อีกแล้ว และตัวเราเองก็ไม่ได้คิดว่าอนาคตนั้นจะมา จากนั้นจิงอิริก็ได้ส่งบอลมาหานางงี้ นางงี้เนี่ยก็ได้ใช้หลังในการรับบอล แล้วจากนั้นนางงี้ก็ได้ใช้ขาในการตวัดหลังเพื่อเดาะบอลขึ้นทำให้ในตอนนี้สมาชิก FC บาชาถึงกับงง จริงจังใช่ไหมเนี่ยไอหมอนี่ แล้วจากนั้นนางงี้ก็ได้พุ่งไปทางบอลที่เขาได้เดาะไว้ ตัวฉันเองนะทั้งอยากและต้องการจะเล่นบอลกับนาย เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันจะต้องกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง ดังนั้นแล้ว ฉันจะกลายเป็นใครคนนั้นที่สามารถวาดฝันได้ และกลายเป็นที่สุดของจุดจุดนั้นได้ด้วยตัวของตัวเอง สิ้นสุดความคิดนั้นกองหลังของ FC บาชาเนี่ยก็ได้พุ่งมากาดสกัดนางิทำให้ตัวของนางิที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ทำการ fake volley หนึ่งครั้งกองหลังคนนั้นที่เห็นการเล่นของนางิถึงกับงง เวยแล้วไง แต่แล้วในจังหวะนั้นอยู่ๆโอโตยะเนี่ยก็ได้โผล่มาตรงหน้าของนางิตะกี้นะรอบที่เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันเองจะไม่ยอมปล่อยให้นายได้ทำประตูแน่ พวกเราเองเนี่ยก็ได้มีการฝึกซ้อมสำหรับการตอบโต้ในการทำประตูของนายมาแล้วทำให้นางิที่เห็นโอโตยะตรงหน้าเนี่ยก็ได้งงได้ยังไง พวกเขาสามารถอ่านเราได้งั้นเหรอ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ที่เราควรทำเลยคือ การยิง แต่ว่าตรงหน้ามีถึง 3 คนเลย จากนั้นโอโตยะก็ไม่รอช้าได้พุ่งมาหานางิ นางิที่ในแบบนั้นเนี่ยก็ได้พยายามในการวิเคราะห์ ประตู เราต้องทำประตู แต่ว่าเราทำได้ยังไง พวกเขาขโมยบอลเราไปแน่ ตัวเราในตอนนี้รู้สึกหวาดกลัวความโดดเดี่ยว แต่แล้วในจังหวะที่นางินั้นกำลังสับสนวินาทีนั้นเลโอเนี่ยก็ได้พุ่งมาทางซ้ายของนางิ นางิ ฉันอยู่ตรงนี้ สิ้นสุดคำพูดนั้นของเลโอนางิเนี่ยก็ได้หันไป เลโอ เรา ตัวคนเดียว ตัวคนเดียว สิ้นสุดความคิดนั้นนางิเลือกตัดใจในการเตะลูก แต่ว่าเขาเตะส่งไปหาเลโอ ไม่ พวกเรานะ อยู่ด้วยกัน และจังหวะที่ลูกนั้นกำลังพุ่งไปหาตัวของเลโอ วินาทีนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้โผล่มาแย่งลูก โทษทีนางิ แต่ว่าถ้าเกิดนายไม่สามารถตายที่นี่ได้ และตายเพียงลำพัง ตัวนายก็ล้มเหลว ในการกลายเป็น Egoist แล้วขณะที่ได้มีการแข่งภาพจะมีการตัดมาหาปัจจุบันเรื่อยๆ อันดับที่ 5 ของค่าเหนื่อย ผู้ที่เล่นบอลกับเงาของสัตว์ประหลาด บาจิระ 120 ล้านเยน แล้วจากนั้นบาจิระก็ได้พยายามเลี้ยงลูกไปหาประตูของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ จากนั้นก็ตัดมาที่ค่าเหนื่อยปัจจุบันอีกครั้ง อันดับที่ 6 Princess เจ้าหญิงแห่งสนามจิงิริ 90 ล้าน เลโอที่ได้เห็นบาจิระกำลังพุ่งไปแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้พยายามในการขัดขวาง บาจิระค่าเหนื่อยอันดับที่ 7 พ่อหนุ่มจอมก๊อปปี้กิ้งก่าคาเมเลียน เลโอ 78 ล้าน อันดับที่ 8 ฮีโร่จีนแดงพ่อหนุ่มไซบอร์กคุนิงามิ 66 ล้าน อันดับที่ 9 นินจาแห่งสนามโอโตยะ 63 ล้าน อันดับที่ 10 อดีตกัปตันทีมเจแปน U20 โอลิเวอร์ไอคุ 60 ล้าน อันดับที่ 11 อีกาดำผู้ครอบครองเมตาวิชั่น คาราสุ 55 ล้าน จากนั้นก็ตามมาที่การแข่งอีกครั้ง บาจิระตอนนี้นั้นก็ได้พยายามในการต่อบอล 1-2 และจากนั้นตัวเขาเนี่ยก็สามารถพุ่งขึ้นไปที่แดนหน้าได้ แล้วจากนั้นก็ได้มีคนส่งบอลมาหาเขาตรงหน้าประตู อันดับก็ได้ประกาศอีกครั้ง อันดับที่ 2 กรงเล็บหมีขาวผู้รักษาประตูกากามารุ ค่าตัว 50 ล้าน อันดับ 13 สไตลิชอาริวจูเบ 45 ล้าน อันดับ 14 สตรีทฟุตบอลยูกิมิยะ 42 ล้าน อันดับที่ 5 เมตาวิชั่นแห่งกองหลังนิโกอิคิ 40 ล้าน อันดับ 16 ผู้ที่เล่นเป็นเงาของอิสงิสวิชแห่งบูล็อกฮิโอริโย 39 ล้าน อันดับ 17 อดีต S ของ Japan U20 เซนโด 37 ล้าน อันดับ 18 ฉายาดาวเคราะห์ผู้โคจรในการส่งคุโรนะลันเซ 35 ล้าน อันดับ 19 ชายผู้ครอบครองความเร็ว ซันเซสึ 33 ล้าน อันดับ 20 อดีตผู้รักษาประตูของ Japan U20 ฟุคาคุ 28 ล้าน อันดับ 21 กำแพงกองหลังนักแหกปาก ไลจิ 27 ล้าน อันดับ 22 ชายผู้อยู่ที่เส้นเขตแดน คีโอระจิน 26 ล้าน และภาพก็ได้ตัดที่การแข่งอีกครั้ง ตัวของบาจิระที่รับลูกนั้นก็สามารถทำประตูไปได้ทำให้ในตอนนี้การแข่งของแมนไชซิตี้กับ FC บาชา FC บาชาสามารถคว้าชัยไปได้ที่ 3 ประตูต่อ 2 จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิสงิที่กำลังดูบอร์ดอยู่ทำให้อิสงิที่เห็นอันดับถึง 22 เนี่ยตัวเขาก็ได้เริ่มตกใจกับชื่อของนางิที่ยังไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น และจากนั้นอันดับ 23 ก็ได้ปรากฏอันดับ 23 นานาเซชายผู้เล่นเป็นเด็กข้างไข่ของอิโตชิลิน 25 ล้าน แล้วจากนั้น Blue Lock Ranking ก็ได้ประกาศตัวแถม U20 Japan Border ผู้ที่สามารถถูกคัดออกได้เสมอ อันดับ 24 นางิ 24 ล้าน สิ้นการประกาศนั้นตัวของอิสงิที่ได้มองบอร์ดเนี่ยถือเหงื่อตก นางิพร้อมกับคำพูดในตอนท้ายที่เขียนว่า อัจฉริยะถูกตัดสิทธิ์อย่างน่าประหลาดใจ แม้แต่ตัวของราชาปีศาจแห่งบูล็อกอย่างอิสงิยังตกใจกับ ranking อันดับสุดท้าย และแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่ 298 ก็ได้จบลงไป บอกตามตรงเลยว่าอันดับของนางิกูก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนึกว่าตอนก่อนจะ buff เหี้ยอะไรนะครับผม จากลูกรักกลายเป็นลูกฟักเลยนะ โดนเลย นางิผมโดนเซ็ตหยอดซีหมอ2ห่อใส่ไข่นะฮะ เรียบร้อยเลย โอเคนะฮะ ก็ต้องขอบคุณคน donate เดือนนี้ด้วยนะครับผมวันที่ 1 เมษายนมีคน donate แล้วนะฮะ คุณต้นส้มเงินเดือนออกจะ support ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าเพิ่งท้อหรือเหนื่อยตอนทำคลิปนะคะกำลังใจเต็มร้อยนะฮะ ไม่รู้คุณต้มส้มให้มาเรื่องมังงะเรื่องไหนแต่กำลังใจเต็มร้อยแน่นอนนะครับผมจะเอาแรงทั้งหมดของผมมาบล็อกไอ้เหี้ยแม็ก33ที่แม่งโฆษณาตลอดในคอมเมนต์กูบล็อกให้หมดเลยเย็ดเม่โอเค ถ้างั้นก็อย่าลืมกดไลค์และใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจที่ลิงก์ donate ด้านล่างที่ TipMe คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ